นะคะ แล้วก็น้องกฤตบุญ
อืม
อยู่เหมือนเจ้าหน้าที่โคกเลยยังอยู่
เหรอ
แล้วก็น้องกฤชพันธ์นะคะพุทธแก้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องกฤชพันธ์เนาะเป็นคนดำเนินรายการแล้วก็เดี๋ยวการนำเสนอก็คือจะให้แต่ละคนเนี่ยพูดของเจ้าของดีกว่านะคะจะได้ชัดเจนว่าดำเนินการอะไรไปถึงไหนแล้วนะคะ
ก็รวมทั้งหมด6แปลงนะคะ ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ ก็จะให้ทางครัวเรือนนะคะ ได้พูดถึงว่าทำไมถึงได้มาเข้าร่วมโครงการตรงนี้นะคะ มีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ ได้ประโยชน์ยังไงบ้าง แล้วก็เกิดปัญหาอุปสรรคอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในส่วนของพื้นที่ของแต่ละคนนะคะ ก็เชิญที่ทางผู้ใหญ่เปิ้ลนะคะ นี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าบ้านพื้นที่ตรงนี้นะคะ ค่ะเชิญผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะชื่อจันทิมาใจทองนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่4บางมะพร้าวเนี่ยค่ะ ก็ แปลงที่เข้าร่วมโครงการ ตอนแรกมันมีอยู่3แปลงค่ะ มีของผู้ช่วยนะคะ เป็น1ไร่ แล้วก็ของป้าอีกแปลงหนึ่งแต่ตาม step หมดเลย คือถ้า ในพื้นที่จำนวนเท่านี้บ่ออยู่ซ้ายอยู่ขวานาต้องอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยหลักความเป็นจริงพื้นที่เราแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่
คือสภาพแต่ละ
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะภาพ คือในพื้นที่แต่ละแปลงในหมู่บ้านเดียวกันมันยังไม่เหมือนกันไงค่ะ ก็เลย รู้สึก ตอนนั้นก็ อะไรยังไงถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรยกเลิกไป ตั้งใจว่าจะใช้งบส่วนตัวเพื่อทำเพราะความตั้งใจเราคืออยากทำอยู่แล้ว แต่พอ
ต้องให้ ชาวบ้านรู้
ปรากฏว่าไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจแล้วคือชาวบ้านนี่ก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลานะ
อืม อืม อืมอืมค่ะ
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจแล้วปรากฏว่าพอเปลี่ยนใจแล้วเนี่ย เราเนี่ย แล้วก็ไม่มีคนเอาอีกแล้วในหมู่บ้านเนี้ยไม่มีคนขุดอีกแล้ว
อ่า
เราก็ต้องไปหาแปลงที่เขามีสระอยู่แล้วอ่ะเพื่อที่จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้คือปรับให้มันเป็นรูปแบบศูนย์เรียนรู้อย่างเงี้ยมาอีกเยอะ
อ่า คือ คือที่ตั้งคำถามเนี่ยเพราะอยากดูภาพรวมว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะค่ะนั่นแหละค่ะ
แล้วจริงๆแล้วพัฒนากรสำนักงานที่นี่ของหลังสวนเนี่ยต้องการ
แต่พูดบอกว่าบางแปลงอะที่เขาจำกัดเอาที่เขาทั้งหมด2 ไร่ทำ1ไร่
เออใช่ใช่ เออ
ดินกองอยู่ใน1ไร่นะเต็มหมดแล้ว
เออ
ก่อนจะเป็นปัญหาทั่วประเทศตอนหลังก็บอกว่าเคลื่อนย้ายออกได้สมมติของผู้ใหญ่มีอยู่8ไร่ทำ 3ไร่
คนมันอยู่บริเวณนี้รู้โอ้
ก็ไปไว้ในส่วนที่เหลือ5ไร่ก็ได้
เออใช่ใช่
มันก็
มันควรเป็นอย่างนั้น
กำหนดให้คิดค่าขนย้ายไม่เกิน 60% ก็ได้
อ๋อก็เป็นค่าคน
มีกำหนดค่าคนย้าย
ตอนหลังมันปรับแก้หมดเพราะมันเป็นปัญหาทั่วประเทศเรื่องดิน
อ๋อ
ไม่มีช่างที่ไหนอีกแล้วนอกจากอบต
เออท่าไซก็เหมือนกันท่าไซก็เป็นช่างอบต
ก็เลยต้องขออบต นั่นแหละเพราะว่าไม่มีช่างจาก
ร่วมกับพัฒนากร
แต่
ที่ไหนไง
เราก็ต้องอาศัยที่ช่าง
เราไม่มีช่างจากที่ไหนแล้วอ่ะถ้าไปขอจากที่อื่นมันก็ไม่ได้ก็ไกล
แต่ก็ แต่ก็ถือว่าเขาได้ช่วยกันเขาทำงานราชการเหมือนกันก็ได้ช่วยกันนะช่างนะ
ค่ะ ช่างก็เต็มที่มากค่ะเดี๋ยวตาม
ได้ชั้นละ2 เมตร
อืมอืม
ถ้าขุดต่อไปคือมันก็จะพังลงมาพังลงมาค่ะ
อืมเพราะดินมันเป็นดินเหนียวแล้วก็
จะทำ ข้างบนมันจะเป็นดินเหนียวอะค่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างเป็นดินทรายเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมโหนี่แปลงใหญ่เนาะ
ใช่ไหม มันจะมีแบบ 4 เมตร7 เมตร8เมตรเหมือนดินทรายเนี่ยเลือกได้ไม่เกิน4เมตร
ว่าแบบไหนนะ อืม อืม อืมอืมแต่พอดีนี่เป็นทรายด้วยเป็นเหนียวด้วย
แต่นี้ คือเราไม่ได้ ตรวจสอบ
กู้แล้วก็
ค่ะ
ก็ปลูกหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ปลูกพริกปลูกบอน
อ่า
ปลูกมะกอกปลูกพวก กระท้อนปุยฝ้าย แต่ถามว่าได้ผลทั้งหมดไหมมันก็ไม่ได้นะคะ
เขาว่างบมันน้อยผู้รับเหมามีปัญหาไม่รับงาน รับไม่ได้ขาดทุนนะก็ต้องเห็นใจเขานะ อาชีพเขาจะมาลงให้ฟรีๆนะ ไม่ใช่เรื่องง่าย
ก็มีปัญหามาเลย
ต้อง
ใช่
เนี่ยต้อง
มันไม่เป็นไปตามแบบ
ต้องส่งอย่างนี้
ส่งกลับไป
มาตรฐาน
ส่งกลับไป
ต้องส่งกลับไปส่วนกลางแล้วก็ส่ง
ใช่
โอ้โห
กลับมาถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงใช่
อะไรจะขนาดนั้นนะที่จังหวัด
นะ
ปรับไม่ได้เหรอ
ของขอนแก่นใช่แล้วก็เสร็จ
มันต้องมีสามัญวิศวกรรับรองแบบนะครับ
อืม ใช่จังหวัดอะไม่มีเหรอ
เนี่ยอย่าง
ต้องส่งส่วนกลางนี่พี่ว่าไปกระจุกตรงโน้นตายเลย
เนี่ยสองแปลงเนี่ยสองแปลงเนี่ย จะมีปัญหาอยู่สองแปลงเนี่ยที่เขาจะ
จริงไหม พี่ธรรมดา เออพี่ต่อยนะชอบผู้หญิงทำงาน ไม่ของเขาก็
พี่ต่อยอยากได้เลย
โอ้ดินล่างมัน
มากต้นกล้วย ใช่ไม่ใช่ก็ดินเนี่ยดูสภาพ
ก็จะปลูกไม้ใหญ่ รอบๆ
โอ้เดี๋ยวพี่เสนอเลยไปดูก่อนเลย
ที่ว่าปลูกข้างล่าง
แรงไงพอตกแรงแล้วมันชะดินเข้าไป
ทั้งคืน
ล้างลงไปอ่ะชะดินลงไป
เนี่ยมันเริ่มสไลด์
ป่าสวนไม่เอา
ที่พี่ถามนี่ไม่ใช่อะไรหรอกพี่เคยดูที่อีสาน
ป่าสวนป่าโดไม่เลือก
เวลานาข้าวอย่างเงี้ยเขาปล่อยปลาลงไปด้วย
อ๋อจะตรวจอันนี้
ค่ะ
เขามีเทปด้วย
ใช่
แต่เราต้องไปเอาแล้วนะ
นะคะ ทำมือนี่ของสำนักงานปปชกำหมัดที่หัวใจ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกเป็นฤดูนี่พวงหนึ่ง2 กิโลอ่ะเมื่อสักครู่นี้เขาเขียว
แม่
เนี่ยตอนนี้ใช่ไหมอ๋อเนี่ยอ๋อลูกเขียว
สวนองุ่น ที่อยู่ในโครงการโคกหนองนาใช่ไหม
นกก็ตรงนี้แหละ
นั่นแหละ แล้วใช่ไหมคะ ห้องเราอยู่ไหนนั่นน่ะ
แต่ว่าปลาไปดูโชว์ปลาหน่อย เอ๊ะน้ำลงนี่ปลามันจะนั่นไหมเนี่ย น้ำลงปลามันจะ นั่นน้ำไหมเนี่ยนี่ไปโชว์ปลาไปโชว์ปลา น้ำพ้นนี่น้ำมันหลากเนี่ยนี่น้ำไอ้นี่น้ำมันหลากดินนี่ลงเอานั่นแหละมา แต่ว่ามัน เอ๊ะ
พอพี่เล็กพอบาเล็กนะได้ลงไป
ของที่นี่กี่ไร่อ่ะ
ชมพูอองซอง ไม่ไปข้าวทีนี้ ยังไม่อยู่
ยังพึ่งบ้าน
เพราะว่า ของไส้ไก่นี่เอาไว้ผ่อนน้ำใช่ไหม
เปิดเทีย โอเค
ไปนะคะ แล้วผู้ใหญ่ตามไปไหมคะ
แปลงนั้นของ
ของรองเจี๊ยบอ่ะ
อ๋อของเอกชัย
ไอ้นั่นอีกแปลงนึงค่ะ มันเห็นทำไม เปอร์เซ็นต์ดินทรายสูงค่ะ ขึ้นมาต้องไปดู
ครับ
แบบนี่เนี่ยมันใหญ่ไหมมันจะดูมันสักแบบ Zero Tolerance นะคะ
ร่วมกัน
ร่วมกันต่ออ่ะแล้วคุณจิ๋มล่ะคะ